เรามาดูความคืบหน้าเรื่องผู้ก่อเหตุอายุ 14 ปีนะครับที่ก่อเหตุที่พารากอนมีผู้เสียชีวิต 2 แล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวน 5 รายนะครับ สรุปว่าความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ตำรวจขอศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับออกหมายจับเพิ่มทั้งหมด 3 คนนะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยจับได้แล้ว 2 คนนะฮะเป็นคนที่ขายอาวุธปืนนะใบบัว
ค่ะ
ก็จับได้นะครับคนแรกเนี่ย อายุ 44 นะครับคนที่2 เนี่ยเป็นลูกชายนะ
อืม
อายุ 22 จับได้แล้ว2คนแต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ระหว่างการจับเนี่ยอายุ
อืม
30 ปีก็มีทั้งในส่วนของขายอาวุธปืน
อืม
ขายกระสุน
ค่ะ
นะครับก็อันนี้เดี๋ยวรอติดตามตัวตอนต่อไปนะครับก็อยู่ระหว่างการนำตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้า
ใช่
ล่าสุดนะ
ค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องความคืบหน้าการผ่าชันสูตรร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะพลตำรวจตรีสุพิชัย ขออภัยค่ะพลตำรวจตรีสุพิชัยลิ่มศิววงศ์ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะได้เปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยทางสถาบันนิติเวชได้มีการผ่าชันสูตรศพนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมส่งมอบร่างให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาค่ะซึ่งตั้งแต่แรกที่เกิดเหตุเนี่ยทางสามีภรรยาขออภัยค่ะทางสามีมารดาและลูกของผู้เสียชีวิตค่ะได้มายืนยันร่างว่าเป็นนักท่องเที่ยวจีนจริงซึ่งทางญาตินะคะก็ระบุว่ายังไม่พร้อมรับร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาค่ะเนื่องจากยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตเนื่องจากกระสุนปืนตัดขั้วหัวใจและปอดโดยมีกระสุนค้างอยู่ในร่างกายเพียง1นัดค่ะ
ในส่วนของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมาสรุปว่า ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดผาสุกมณีจักรอันนี้อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับก็มีกำหนดการตั้งสวดอภิธรรมศพเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะจนถึงวันที่
อืม ค่ะ
8 กันยายนเป็นเวลา 5 คืนนะครับแล้วก็จะมีกำหนดประชุมเพลิงเผาศพเนี่ยในวันที่ 9 กันยายนนะครับเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
พ่อแม่ในส่วนของผู้ก่อเหตุอายุ 14 เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปนะ ไม่ได้ไปส่วนประเด็นแรกนะครับแล้วก็ประเด็นที่
อืม
2 วันนี้ ทางตัวนายจ้างเนี่ยเขาบอกว่าจะนิมนต์พระนะครับไปทำพิธีเชิญวิญญาณที่ ห้างสรรพสินค้านะครับตามความเชื่อนะอันนี้เพื่อความสบายใจของทางครอบครัวของน้องชาวเมียนมาเนี่ยแหละที่เสียชีวิตเพราะว่าเขาเป็นห่วงว่าวิญญาณน้องเนี่ยจะติดอยู่ในห้างนะครับแล้วก็ตอนนี้แม่น้องที่อยู่ที่เมียนมาเนี่ยก็ยังป่วยอยู่นะอันนี้
อืม อืม อาค่ะ
น้องเมียนมาเนี่ยน่าสงสารมากคือไม่ได้จะไปเที่ยวนะไปฝากตังค์ ไปฝากเงินให้นายจ้างแล้วก็มาเจอเหตุนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางนายจ้างนะครับบอกว่า
อืม มาโดนอืม
ตอนนี้ก็ไม่ขอพูดถึงผู้ก่อเหตุนะครับบอกว่าก็ยอมรับว่าก็ยังหวาดกลัวอยู่ก็ทุกอย่างเนี่ยขอให้ เป็นไปตามกฎหมายแต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดสำหรับในตัวผู้ก่อเหตุอายุ 14 ปีนะครับเมื่อวานเนี่ยตำรวจเนี่ยคุมตัวส่งศาลเยาวชนนะครับล่าสุดเนี่ยศาลสั่งให้ไปควบคุมตัวนะครับที่สถานพินิจกรุงเทพมหานครนะครับเนื่องจากศาลมองว่า
ค่ะ
พฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายเป็นภัยร้ายแรงต่อผู้อื่นนะครับเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผู้ปกครองของน้องเขาก็ไม่ได้มายื่นประกันตัวนะ
อืม ค่ะ
ส่วนอาการป่วยทางจิตเนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาหนัก5ข้อหาไปก่อน
อืม
สาเหตุที่ตำรวจต้องรีบคุมตัวไปส่งศาลเยาวชนเมื่อวานเนี่ยเพราะว่ากฎหมายเนี่ย ให้อำนาจ คุมตัวเด็กได้ไม่เกิน24ชั่วโมง พอคุมตัวปุ๊บเนี่ยทางศาลเนี่ยก็มีสองตัวเลือกตัวเลือกแรกเนี่ยศาลจะพิจารณาถึงความร้ายแรงของเรื่องที่ก่อก่อน
อืม ค่ะ
ว่าจะต้องส่งตัวไปควบคุมหรือว่าจะให้ผู้ปกครองไปดูแลนะแล้วก็ในส่วนเรื่องอาการป่วยทางจิตเนี่ยก็เดี๋ยวรอกันอีกทีหนึ่งว่า
อืม อืม
มีอาการผิดปกติหรือเปล่าครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู ชีวิตหลังกำแพงสถานพินิจก่อนนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยข้างในเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับก็จะเริ่มตื่นตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้านะ
ใช่ค่ะก็6โมงเช้าเนี่ยก็ ตื่นมาแล้วก็พับผ้าห่มจัดห้องนอนปัดกวาดเช็ดถูห้องนอนประมาณนี้นะคะแล้วก็พอในช่วง7โมงเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะจัดแถวควบคุมแล้วก็ดูแลเรื่องการที่จะให้เยาวชน
ครับ
ออกกำลังกายในช่วงเช้านะคะแล้วในช่วง7โมงถึง7โมงครึ่งเนี่ยก็จะดูแลทำความสะอาดจัดเวรกับเยาวชนนะคะในการทำความสะอาดล้างห้องน้ำแล้วก็ซักผ้ากวาดถูรอบๆเก็บขยะทำกิจวัตรประจำวันนะคะส่วน8โมงครึ่งก็จะนับรวมเยาวชนรับประทานอาหารเช้าค่ะแล้วก็ควบคุมในการ เข้าแถวทานอาหารเช้านะคะแล้วก็8โมงครึ่งถึง9โมงก็จะพาไปเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระค่ะในการสวดก็จะเป็นการสวดมนต์สรพัญญะแล้วก็อบรมในช่วงเช้าพร้อมที่จะส่งมอบเยาวชนให้ครูผู้สอนต่อไปค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะภายใน9โมงถึงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการอบรมการเรียนการสอนซะส่วนใหญ่นะคะจนถึง ประมาณช่วงบ่ายก็จะนับยอดของเด็กๆนะคะของเยาวชนเนี่ยแล้วก็มารับประทานอาหารกลางวันซึ่ง ใน บ่ายโมงถึง3โมงเย็นก็จะจัดอบรมเหมือนเดิมนะคะเหมือนในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ จากนั้นค่ะช่วงเย็นค่ะ3โมงเย็นถึง4โมงก็จะควบคุมเยาวชนให้ออกไปเก็บผ้าที่ตากเมื่อเช้าอะค่ะ
ครับ
ส่วน4โมงถึง5โมงก็จะนับยอดรวมค่ะแล้วก็ไปพาไปทานอาหารเย็นนะคะแล้วส่วน5โมงเย็นถึง6โมงก็จะพาไปสวดมนต์ไหว้พระเตรียมขึ้นห้อง ขออภัยค่ะ ตอน5โมงเนี่ยก็จะอาบน้ำก่อน ก็จะอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปสวดมนต์เตรียมขึ้นไปที่หอนอนนะคะหลังจากนั้นเนี่ย6โมงถึง1ทุ่มก็จะเข้านอนตามปกติค่ะ
ก็ วันนี้ก็อยู่ข้างในนั้นบ้านเมตตาเนี่ยเขาก็นับยอดกันเยอะนะประมาณ 4-5 รอบใช่ไหม
4-5 รอบประมาณนี้ค่ะ
สรุปตื่น6 โมงนะมาสวดมนต์ปัดกวาดล้างห้องน้ำนะครับแล้วก็มีอบรมต่างๆนานานะครับนอนอีกทีก็
อืม
ช่วง1 ทุ่มนะ1 ทุ่มก็นอนนะครับอันนี้ก็
แต่เอาจริงๆเหมือนข้างในก็ทำเหมือนทำกิจวัตรประจำวันปกตินะ
ใช่แต่ว่าระดับเขาจะเบาบางกว่าคุกผู้ใหญ่
อืม อ่า
ไม่มีการตีตรวนถ้าเกิดคุกผู้ใหญ่เนี่ยจะมีการตีตรวนแต่ว่าในส่วนของสถานพินิจเนี่ยจะไม่มีการตีตรวนแล้วก็
อ่า
เขาก็จะมีชั้นเหมือนกันมีให้ลากลับบ้าน14
ค่ะ
วันด้วยนะแล้วก็
อืม
แต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีสบู่ครึ่งก้อนให้ใช้
ใช้ครึ่งก้อน1เดือน
ใช่ครับ
ต่อคน
ใช่ครับ นะครับอันนี้ก็ไปฝึกระเบียบวินัยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปของท่านรัฐมนตรียุติธรรมนะครับทวีสอดส่องนะครับยืนยันว่าสถานพินิจเนี่ยพร้อมดูแลผู้ก่อเหตุอายุ14นะครับเพื่อนำตัวเนี่ยเข้าไปบำบัดแล้วก็จะมีแพทย์มีนักจิตวิทยาเนี่ยเข้าไปดูแลด้วยครับเชิญฟังครับ
อืม
คือสถานพินิจเราต้องปฏิบัติตามศาลนะฮะตอนนี้มาที่ถามท่าน รักษาการท่านอธิบดี บอกว่าสถานพินิจเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าศาลกำลังพิจารณาว่า พ่อแม่เขาอาจจะขอให้ไปรักษาไม่มาสถานพินิจมันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเด็กซึ่งเราได้รับ ต้องปฏิบัติต่อเด็กที่ ต้องชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับตอนนี้ต้องรอคือศาลเนี่ยท่านสามารถสั่งการ ว่าจะให้บำบัดฟื้นฟูจะให้รักษาได้ เราสถานพินิจมารับมาเราก็จะต้องปฏิบัติตามนั้นแต่โดยสถานพินิจเราก็เป็นมืออาชีพในการ พัฒนาพฤตินิสัยเพื่อจะให้ความประพฤติเขากลับมาซึ่งอาการนี้ก็ต้องขอเสียใจกับ ผู้เสียหายที่เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ <laughs> ในยุคที่ มันจะส่งผลกระทบกับ การท่องเที่ยวด้วยนะครับมีโปรแกรมหลายโปรแกรมเลยแล้วก็เราก็มีทาง นักจิตวิทยามีทั้งหมอทั้งจิตวิทยาด้วย ที่ได้ไปตรวจหลายแห่งนะฮะที่ไปเยี่ยม ซึ่งของสถานพินิจเราก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐาน ที่แล้วก็มีโปรแกรมที่สามารถ เปลี่ยนเรื่องทางจิตเวชได้แต่ในรายนี้เราอาจจะพ่อแม่เห็นว่าจะขอเอาไปรักษาหมอข้างนอกนะครับ
อันนี้ก็ในส่วนของสถานพินิจนะก็แยกกันไปนะครับ
ค่ะ